ตอนนี้ลมอยู่อุบลก็ดีนะครับ ครับดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับสังเกตมั้งครับปลายไม้ ครับเดี๋ยวเรามาชมว่าวผีพ่นนะครับตัวนี้อยู่นี่พื้นที่นี่ก็ปล่อยไว้สามตัวนะครับ นี่ ว่าวผีพ่นตัวสีขาวนะครับว่าวผีกุ้งโมดิฟายอุบลตัวสี ฝั่งนี้นะครับส่วนว่าวผมเป็นว่าวจุฬานะครับ ขนาดสองเมตรว่าวการล้านครับแต่ตัวนี้ใส่ผู้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวยังนะมึงครับผม ยังไง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปยาวไปเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ
พานไปหยอดห่วงทาง
เล่นสายพานดีกว่าพี่
แต่ทีนี้มันมันมันหยอดเล่น
มันพี่ของของพี่มันเบอร์ใหญ่เกิน นี่นะครับท่านผู้ชม คุณครับจุฬา นิ่งมันก็อยู่หรอกไม่ว่าผมนะมันถามลมแรงอะเนาะ แต่มันสายนิดนึงเนาะ
ครับผม
ปีแข็ง
ต้องเล่นสาย สายแบบโหดๆต้องเล่นแบบนี้ ถ้าของใหญ่ต้องเล่นแบบนี้แหละจุฬาใหญ่ ถ้าคนเล่นใหญ่กว่านี้อีกก็โอ้สุดยอดแล้วแหละ ใครเล่นว่าวใหญ่จุฬาได้สองเมตรนี่โหเก่งมากเลย อ้อมันหนัก โอ้ยตัวนี้ซื้อไปตั้งโชว์ให้ชอบว่าวมันก็คุ้มแล้ว
นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นคลิปยาวไปเลยนะครับ
และพันกันต้องเตือน
พันกันใช่ไหมพี่
พันเชือกถูกเชือกอะไรเชือกไอ้นี่พันได้นี่ มันซื้อมาเล่นรถว่าว
อยู่น้ำนี่ก็มีข้องหนูนานะครับอยู่ดิ ตอนนี้ก็เลยเครื่องข้างแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งผีพ่นนะครับจะจับเข้าให้พี่น้องชาวว่าวได้ชมกันนะครับ โอ้อากาศดีนะครับลมลมแห้งครับ ลมดีมากเลยครับวันนี้ แต่ก็รู้สึกว่าลมจะเริ่มอ่อนแล้วนะ ลมบนลมบนเริ่มเริ่มจะหมดละ นะครับรถเพิ่นมาเก็บขยะนะครับเทศบาลเมืองจระแบครับผม
ว่าวถ้าเข้าไม่ได้มันจะงับหัวเลยใช่ไหมถ้าเจ๋งไม่ได้แต่งให้ ถ้างับหัวครับ
พี่ดึงมาฝั่งนี้เด้อ ไปโดนเชือกสายพานขาดปัดเลย นี่นะครับ คลิปนี้ก็เบิ่งยาวไปเลยนะครับแบบบ่ต้องตัดต่อนะครับ ท่านผู้ชม ปล่อยมันลงไปอีกพี่
เขายานไปแล้ว ไม่ขาด ไม่ได้
ตอนนี้ก็จะลงมาฮอดพื้นแล้วนะ
ติดสีแดงๆ
ครับ
เปลี่ยนผ้าใหม่
เอา
มันขายไม่ออกนะเขาเนี่ยเขาเขาดูไม่เห็น
ก็ มีอันไหนเอามาติดเขา ก็เบา เอามาดูมันขาด ยาว
เอาให้ถึงตัวเลย
นี่ครับ
ไฟยังติดอยู่เลย
ไฟอะไรพี่
นี่ไง
ไฟยังติดอยู่เลยปะ
ไฟของพี่ตั้มไง
นี่ดมน้องยางมาทำทาสีเบิ่ง ดีดีสีแบบดีเบิ่ง เออสีแบบดี เออยายดวงหันหน้าสีไปเลย
เอาของเบาเจ๋งเขาทำให้
โอเค
อ๋อเบิ่งล่ะเราเฮ็ดทรงไหนเขา
เราเอา นู่นตรงหัวเนี่ยสำคัญเลย
โอ
ลูดไป้ลูดมา
คนผูกแบบ
นี่ตรงหัวนี่ เนี่ยถ้าว่าว่ามันไปทางไหน
ตัวนี้ใช่ไหมที่เบิร์ดว่าเบิร์ดกิน
เอียงไปไหน ใช่ ปีกมันหักไปทีแล้วไงที่เปลี่ยนปีกบนใหม่
โอ้
นี่มันก็ มันก็ต้อยปีได้แล้ว
ปีกมันหักครั้งแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ